สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดแจกฟรีสูตรเด็ดเลขมาเลสูตรงวดต่องวดแจกฟรีสดใหม่วันต่อวันสูตรจะเป็น 4 สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่ 2 บวกหลักพันรางวัลที่ 2 หลัก 10 รางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 3 หลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 2 และหลักร้อยรางวัลที่ 3 บวกหลักพันรางวัลที่ 3 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดได้เป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 86 คูณ 27 ค่ะ เท่ากับ 2322 21 คูณ 60 ค่ะ เท่ากับ 1260 53 คูณ 35 เท่ากับ 1855 เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น 3 5 0 2 6 1 และ 8 ค่ะเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น2บวก1เท่ากับ 3 6บวก5เท่ากับ 11 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ2บวก0เท่ากับ 2 8บวก1เท่ากับ 9 ค่ะ ในทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น 2 3 2 2 1 2 6 0 1 8 5 5 3 3 5 0 3 1 2 9 0 9 0 5 และ 5918 ค่ะ ในส่วนนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ2รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 3129 และ 0905 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นแจกฟรีรู้ก่อนออกในงวดที่ 7 กันยายน 2567 กับเลขเด็ดมาเลยก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 31 คูณ 29 ค่ะ เท่ากับ 899 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ 78 คูณ 27 ค่ะ เท่ากับ 2109 9 คูณ 5 ค่ะ เท่ากับ 45 หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 9 2 4 5 0 1 และ 8 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น1บวก2เท่ากับ 3 0บวก4เท่ากับ 4 9บวก9เท่ากับ 18 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 8 ค่ะ และ0บวก0เท่ากับ 0แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ในงวดที่ 7 กันยายน 2567 ก็จะได้เป็น 0899 2109 0045 9245 5018 3480 และ 3938 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับกับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนนี้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย